อืมก็แล้วดัดไปดัดมาจั่งซั้นล่ะ สี่สิบ ตัวนี้คู่ละสี่สิบ
แม่น
ตัวนี้ใหญ่กว่าเหรียญสิบเนาะ
แม่น ว่า
ตัวนี้คู่ละสี่สิบ อืม
อันนี้ประมาณเจ็ดเดือน
หมดได้ก็ต่อเมื่อเราได้เกิด ทันพระพุทธศาสนาอีกรอบ และเกิดทันก็ยังไม่พอ เรา ต้องได้มาประพฤติมาปฏิบัติ อยู่กับทาน กับศีล กับสมาธิ เจริญวิปัสสนากรรมฐานถึงจะหมด
ห่อจั่งซี้บ่
และจะติดตามเราข้าม
มาจากเหตุ
โอ้ผักไทยผักไทย
คือไฟ
พัก
มีใครอยู่ข้างบน
เมื่อไฟ
เออ
บ่
ลุกโชนอยู่
มีใคร
โอ้คนกำลังพัก
ความร้อน
ไทย
แก่ ความเจ็บ
ยกถึงเทิงยังเห็นอยู่
แผดเผาอยู่ตามธรรมดาแล้ว ยังถูกไฟภายใน
เออเห็นบ่นั่น
คือราคะ โทสะ และโมหะ แผดเผาให้เร่าร้อนเข้ามาอีก
เออ
มาเนี่ย
คือปีด้วยงามคัก
เออค่ะ เออ
เพิ่นสู้
สวยอ่ะอู้
ต้นต้นนั้นต้นนั้นบ่หันหน้ามานี่
ทรัพย์
อ่ะ
เออ
เงินทอง
นะ
เพิ่นสู้แล้ว
คือบ่อันนี้แน่
และของอันบุคคลหวงแหน
นี่เพิ่นตีเห็นบ่